สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปพิเศษนะคะ ความรักสำหรับคนโสดเลยค่ะ ใครที่โสดนะเข้ามาฟังคลิปนี้ลองไปดูกันนะคะว่า พลังงานความรักของคุณในเดือนสิงหาคมนะ จะเป็นอย่างไรนะคะ คนโสดจะมีใครเข้ามาให้คุณได้รักไหม เข้ามาทำให้คุณหายโสดไหมนะคะ ก่อนอื่นก็ขอดูพลังงานนะคะ พลังงานของคุณกันก่อนว่าคนโสดชาวธาตุลมตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง พลังงานคนโสดได้เดทมาเป็นใบแรกเลย โอเค ได้2ดาบค่ะ แล้วก็ได้ไพ่ ราชินีไม้เท้า และไพ่ใบนี้นะคะ Perspective ค่ะ ไพ่เกี่ยวกับทัศนคติ และได้ไพ่ The High Priestess ค่ะ โอเค พลังงานของเพื่อนๆชาวธาตุลมเนี่ยบอกได้เลยว่าเมื่อเดทขึ้นมาเป็นใบแรกเนี่ย การตัดสินใจค่ะ โอเค ขอโทษนะคะ <laughs> ตกใจเมื่อกี้เสียงไลน์ไม่ใช่การตัดสินใจ <laughs> การเปลี่ยนแปลง โอเค โอเค ขอโทษนะคะ เพื่อนๆชาวธาตุลม นี่คือการเปลี่ยนแปลงนะ การเปลี่ยนแปลง transformation จบจากสิ่งหนึ่งเพื่อที่จะเริ่มต้นสิ่งหนึ่ง จริงๆ การตัดสินใจเนี่ยมันก็จะเป็นคือในไพ่ใบที่2 แต่ว่า <laughs> เมื่อกี้ตกใจเสียงไลน์จริงๆนะคะ เพื่อนๆชาวธาตุลมบางคนเนี่ยอาจจะเจอกับการสูญเสียนะ การสูญเสียซึ่งมองว่าการสูญเสียตรงนี้อาจจะเช่น สูญเสียคนรักไปแบบไม่มีวันกลับ แต่เชื่อว่าการสูญเสียนั้นก็น่าจะเกิดขึ้น สักระยะเวลานานพอสมควรแล้ว นานจนรู้สึกว่า เป็นโสดมานานแล้ว ก็รู้สึกว่า เอ้ย ก็ควรที่จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตได้แล้วไหม ควรที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้แล้วไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ มันเหมือนกับ บางคนเนาะ เวลาที่เราได้รักใครสักคนหนึ่งเนี่ย บางทีเราจะเริ่มต้นมีความรักครั้งใหม่ มันเหมือนรู้สึกผิดอยู่ในใจ รู้สึกว่าเราไปนอกใจเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วอย่าได้คิดเช่นนั้นเลยนะคะ ทุกคนมีเวลา มาไม่เท่ากัน เราที่อยู่เราก็ต้องเดินหน้าต่อไปใช้ชีวิตต่อไปนะคะ ใครที่เขาจากเราไปแล้ว เราก็ บุญวาสนาเขามาเท่านั้นก็ปล่อยให้เขาไปอยู่ใน มิติที่ดี ภูมิภพที่ดีเท่านั้นเองค่ะนะ ส่วนเราก็ต้องใช้ชีวิตต่อไป อย่ามัวจมปลักอยู่กับอดีตนะคะ โอเค แล้วก็ หรืออีกกรณีหนึ่งเนี่ยบางคนเนี่ยเพิ่งจบความสัมพันธ์แบบเลิกลา ไม่มีวันที่จะสานต่อกันได้ ไม่มีวันที่จะสานติดกันได้ มันจบแบบชนิดที่ว่าต่างคนก็ต่างไปมีอนาคตใหม่ มีความหวังใหม่ มีความใฝ่ฝันอะไรใหม่ๆ เป้าหมายอะไรของแต่ละคน แล้วถ้ามันไปกันไม่ได้ก็คือจบ มันคือเรื่องของการตัดสินใจที่เกิดจากบางคนนะ ทัศนคติไม่ตรงกัน ไปกันไม่ได้นะคะ ความคิดเห็นอะไรต่างๆไม่ตรงกันเนี่ย มันก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยจบแล้วก็เลิกลากันไปนะ แต่ว่าเพื่อนๆชาวธาตุลมเนี่ยได้ไพ่ราชินีไม้ขึ้นมานะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย โดยหน้าที่การงานโดยการใช้ชีวิตของคุณนะในปัจจุบันเนี่ย คุณมีความสุขคุณแฮปปี้มากๆกับชีวิตกับหน้าที่การงาน ดูเหมือนก็สมบูรณ์แบบทุกอย่าง แต่ไพ่ The High Priestess ออกมาบอกว่า ในด้านนะคะ ในด้านของความรักเนี่ยยังเป็นความรู้สึกที่อยู่ในความมืดอ่ะ มันยังไม่ชัดเจนในหัวใจว่า เราจะเริ่มต้นใหม่ดีไหม หรือว่าเราจะอยู่แบบนี้ อยู่แบบนี้ก็มีความสุขดี แต่บางทีก็คิดนะคะว่า แล้วเมื่อเราเติบโตขึ้น หรือเมื่อเราอายุมากขึ้น แล้วเราจะสามารถอยู่แบบนี้ได้หรอตัวคนเดียวแบบนี้ค่ะ บางทีมันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องใช้ จิตวิญญาณข้างในคิดอะ ต่อเรียกว่าต่อสู้กับความคิดที่ว่าถูกหรือผิด ประมาณนี้ก็เป็นไปได้จะขาวหรือดำดีประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆก็แค่อยากบอกว่าไม่มีอะไรผิดกับการที่เราจะต้องเริ่มต้นแล้วก็หาความสุขให้กับตัวเอง เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ให้กับชีวิตก้าวต่อไป เพราะเราเกิดมานะคะ เราบางทีอดีตที่ผ่านไปในทุกๆวันทุกๆวันเนี่ยก็คือต้องปล่อยให้มันผ่านไปชีวิตมันต้องก้าวต่อ ไม่ว่าเราจะเจออะไรก็แล้วแต่แต่ชีวิตของเราเรายังเดินต่อ เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ ถ้ามันไม่ได้ผิดอ่ะ ไม่ได้ไป ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน นั่นคือสิ่งที่ควรจะต้องเปิดรับให้กับตัวเองนะคะ เพื่อนๆชาวธาตุลม ไปดูกันนะคะว่าในเดือนสิงหาคมนี้ ความรักของคนโสดชาวธาตุลมจะเป็นยังไงกันบ้าง จะมีใครเข้ามาทำให้คุณนะคะ ได้หัวใจฟูบ้างหรือเปล่า คุณได้ไพ่10ไม้เท้า ได้ไพ่ The Magician นะคะ 9ไม้เท้า 8ไม้เท้า 7 เหรียญ ได้ไพ่ Illusion Princess of Staves นะคะ แล้วก็จะเป็นไพ่ Six of Coins จริงๆแล้วนะ เอาจริงๆนะว่าโดด นะความรักในเดือนสิงหาคมเนี่ย มันอาจจะดูไม่ค่อยโดดเด่น แต่ถ้าถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่คุณจะได้เจอใครสักคนหนึ่งมองว่าถ้าคุณเองเนี่ยมองคนใกล้ตัว มองคนใกล้ตัวนะ อันนี้สำหรับคนโสดนะ ในหน้าที่การงานของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจ มีโปรเจกต์ใหญ่ หรือคุณอาจจะทำงาน ในหน้าที่การงานที่ใหญ่โตมโหฬาร หรือว่าคุณอาจจะเป็นอยู่ในตำแหน่งหัวหน้างาน หรือคุณจะดูเหมือนกับว่า คุณมีผู้ช่วยอะไรแบบนี้ไหม คุณมีผู้ช่วย คุณมีคนที่คอยดูแลโปรเจกต์งานของคุณอยู่ ที่ใกล้ชิดกับคุณอยู่ที่เป็นเพศตรงข้าม คุณลองดูซิว่าเขาคนนี้ เขารู้สึกเป็นห่วงเป็นใยคุณพิเศษหรือเปล่า เขารู้สึก เหมือนเอาใจใส่คุณเป็นพิเศษไหม รู้สึกเหมือนกับว่า พยายามถามไถ่คุณ พยายามถามว่าวันนี้มีงานอะไรให้เขาช่วยไหมนู่นไหมอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณพยายามลองสังเกตดูนะ จริงๆคนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะแอบชอบคุณ เขาอาจจะแอบห่วงใยคุณ ทำงานร่วมกับคุณไปไหนกับคุณ เหมือนกับ แยกกันกับคุณเนี่ยไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่ คือไปไหนก็ไปด้วยอ่ะ คือเป็นห่วงเป็นใยคุณเป็นพิเศษอ่ะ อาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณมากๆ ก็เป็นไปได้เช่นกัน ทีนี้ถ้าพลังงานสลับกันเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนที่อายุน้อยๆ แล้วคุณทำงานกับผู้ใหญ่ ทำงานกับหัวหน้า เป็น คอยดูแลงาน คอยดูแล ดูแลอำนวยความสะดวกสบายให้เขานู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะคะ หัวหน้าที่คุณใกล้ชิดน่ะ เพศตรงข้ามกับคุณนะ ลองสังเกตดูทีท่า ลองสังเกตดูสายตาเขาซิว่าเขามองคุณเนี่ยด้วยความห่วงใย มองคุณด้วยความเมตตาไหม นั่นแหละค่ะ มันเป็นไปได้ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันอาจจะเกิดมานานแล้ว แต่คุณอาจจะไม่ได้สังเกต ตรงนี้ลองดูนะคะ เพราะมันมีความคลุมเครืออยู่ ระหว่างคุณกับเขา มันถูกปิดกั้นด้วย หน้าที่การงาน และในเรื่องของความต่างวัย ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย ไม่กล้าที่จะแสดงออก สมมติว่าฝ่ายเขาอายุน้อยกว่าคุณเนี่ย เขาก็ไม่กล้าแสดงออกเนาะ ก็มาดูว่าคุณเนี่ยชอบคนที่อายุน้อยกว่าหรือเปล่า ศักยภาพเขาบางทีก็อาจจะไม่เท่าเทียมคุณ ถ้าคุณเป็นหัวหน้า แต่ถ้าคุณเป็นลูกน้อง คนที่อายุมากกว่าคุณเนี่ย ที่เขาเป็นหัวหน้าคุณเนี่ย เขาก็อาจจะไม่กล้าที่จะแสดงออกตรงนั้นกับคุณ เพราะว่าเขาก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าคุณจะชอบอายุคนอายุเยอะอย่างเขาหรือเปล่า มันมีเรื่องตรงเนี้ยเข้ามาปิดกั้นนะ มันเป็นอะไรที่แตกต่างแล้วก็คลุมเครือ อยู่ตรงนี้ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมักจะทำงานร่วมกันไปไหนด้วยกันอะไรด้วยกัน เนาะ เขาอาจจะ ดูแลคุณขับรถให้คุณหรือคุณอาจจะขับรถให้เขาอะไรก็แล้วแต่นะคะก็แล้วแต่คือมันอาจจะอะไรก็ได้ที่ connection กันนะคะทำงานร่วมกันประสานงานร่วมกันนะคะ6เหรียญก็เหมือนกับว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันมีใจให้กันอยู่แหละ ในงานที่คุณทำเนี่ยมันแฝงไปด้วยรูปหัวใจทั้งนั้นเลย เขาช่วยเหลือคุณเขาทำงานร่วมกันกับคุณหรือว่าเขาเอ็นดูคุณอะไรก็แต่ในโปรเจกต์งานทุกๆเรื่องเนี่ยมันมีเรื่องของหัวใจเนี่ยแอบแฝงอยู่นะคะมีความเป็นห่วงเป็นใยมีความรู้สึกพิเศษอยู่ในนั้น ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะมีมาก่อนตั้งแต่เดือนสิงหา ก่อนที่จะถึงเดือนสิงหาด้วยซ้ำไปแต่เพียงแต่ว่า คุณอาจจะไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองไปดูกันนะคะว่าเหตุการณ์ในเดือนสิงหาเนี้ย จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะจะมีอะไรที่ชัดเจนขึ้นไหมสำหรับคนโสดที่อยู่ในพลังงานนี้ ได้ไพ่ คิงไม้เท้า ได้ไพ่ Contemplation ได้ไพ่ Grace แล้วก็ได้ไพ่ Innocence จริงๆความสัมพันธ์นี้สามารถที่จะพัฒนาแล้วก็เติบโตได้นะแต่ว่ามันต้องยังไงดีอะ มันต้องมีใครสักคนหนึ่งที่จะต้องแบบเหมือนกับ ใช้ความกล้าหาญที่จะลอง ไม่รู้ว่าจะยังไงดี <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่าแค่บอกว่าจากพลังงานใต้ไพ่จากพลังงานในไพ่เนี่ย เหมือนกับว่าตัวของเขาเองนะถ้าตัวของคนที่ อาจจะเป็นตัวคุณนะถ้าสมมติคุณเป็นเจ้านายเขาอย่างเงี้ยคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกังวลใจรู้สึกเหมือนกับว่า จะบอกเขาดีไหม อ่ะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณเป็นลูกน้องคุณลองสังเกตดูนะคะว่าเขามีความวิตกกังวลอะไรหรือเปล่าเขารู้สึกเหมือนมีอะไรอยากจะพูดอยากจะสารภาพอะไรกับคุณหรือเปล่าถ้าคุณสังเกตนะคุณลองถามเขาดูก็ได้ว่ามีอะไรอยากจะบอกไหมมีอะไรอยากจะคุยไหมอะไรแบบนี้ลองดูนะคะ หรือถ้าคุณเป็นหัวหน้าคุณอายุเยอะแล้วคุณก็ลองแยบๆว่าทำงานกันมาตั้งนานเนี่ย เป็นยังไงบ้างมีความสุขดีไหม มีแฟนหรือยังครอบครัวเป็นไงอะไรก็แล้วแต่คุณก็ลองแยบๆดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคไหม <laughs> ไม่รู้จะแนะนำยังไงนะคะเพราะว่าเขาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่หลงไหลในตัวของคุณมากๆแล้วก็เชื่อว่าเขาเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับตัวคุณเนี่ย อาจจะวาดรูปของคุณอาจจะจินตนาการถึงคุณหลงไหลในตัวคุณอยู่เงียบๆนะคะแล้วก็มีความฝันว่า ถ้าได้คุณเข้ามาในชีวิตของเขาเนี่ย น่าจะเป็นความรักที่ดีมากๆเป็นความรักที่ดีอยากจะดูแลชีวิตคุณอยากจะดูแลคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะสามารถ รู้สึกกับคุณได้หัวใจดวงนี้เหมือนกับอยากจะมอบให้คุณเพียงผู้เดียวนะคะอยากจะมอบความรักที่ดีงามที่สุดให้กับคุณน่ะ Innocent บางทีอาจจะเป็นในเรื่องของการเริ่มต้นที่จะเปิดใจคุยกัน แล้วก็ลองมา ลองคบหากันดูซิลองดูซิความต่างวัยเนี่ยมันจะไปกันได้ไหมมันเป็นพลังงานที่ดีที่คุณทั้งสองคนจะเริ่มมา สื่อสารกันในเรื่องของหัวใจนะในเดือนสิงหาคมเนี่ยลองเอาความวิตกกังวลใจเนี่ยที่มีอยู่เนี่ย คุณก็สังเกตเขาหรือสังเกตตัวเองแล้วคุณก็ลองถามไถ่ดูว่าคุณอยู่ในสถานการณ์เนี่ยไหนคุณเป็นใครคุณก็ลองไปทำตามคำแนะนำดูนะคะอ่ะเดี๋ยวไปเปิดให้คุณอีกเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะเพื่อนๆชาวธาตุลมค่ะ คุณอาจจะ มีชาวมังกรหรือมีชาวกุมนะคะ อ่ะมาแล้วก็ชาวมีนเนี่ย มาสนใจคุณอยู่ก็ได้จริงๆตรงนี้มันก่อนหน้านี้แล้วล่ะแต่คุณอาจจะไม่รู้ไงหรือคุณอาจจะสังเกตก็ได้นะคะ Transformation ค่ะ ราศีพิจิกก็มานะเพื่อนๆชาวธาตุลม6ไม้เท้า ไพ่1เหรียญ แล้วก็ไพ่หนึ่งดาบ ต้องกล้านะต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะ transformation ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงต้องกล้าที่จะตัดสินใจอ่ะลองดูช่วงเวลาดีๆ การเดินทางไปไหนด้วยกันการทำงานด้วยกันลองดูบรรยากาศดีๆอะไรดีๆลอง โรแมนติกดูอะลองใช้บรรยากาศโรแมนติกแบบในใจของเราอะที่เรารู้สึกอะที่เรารู้สึกเก็บไปว่าเราควรจะเปิดเผยมันออกมาน่ะลองดูนะคะอ่ะลองดู แต่ถ้าสมมติว่าอ่ะคุณเป็นคนที่ อายุน้อยกว่าใช่ไหมแล้วก็ถ้าเขาคนนั้นเนี่ย รู้สึก ที่คุณสัมผัสได้ว่าคุณอยากจะถามเขาจังเลย ว่าเขาเนี่ยเป็นอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยค่ะลองดูสังเกตบรรยากาศดีๆสร้างบรรยากาศโรแมนติกคุณก็ลองถามเขาดูคุยกับเขาก่อนก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าหนึ่งเหรียญกับหนึ่งดาบเนี่ยหนึ่งดาบเนี่ยเป็นในเรื่องของการตัดสินใจที่จะต้อง take action กับความสัมพันธ์นี้ได้แล้วมันต้องมีคนใดคนหนึ่งนะคะก็คือคุณนี่แหละคุณที่เข้ามาฟังคลิปนี้นี่แหละคุณจะต้องเป็นฝ่ายเปิดใจคุณจะต้องเป็นฝ่าย take action เพราะประตูหัวใจจะเปิดทันทีถ้ามีการ take action เพราะในนี้นะคะมันคือความสมบูรณ์แบบมันคือสิ่งดีๆที่ มันอยู่ในนี้อยู่แล้วอะ แค่รอประตูหัวใจให้มันเปิดออกเท่านั้นเองรอการเริ่มต้นที่ดีเท่านั้นเองเมื่อมันเริ่มต้นที่ดีแล้ว ลูกธนูเนาะที่มาจากที่เรียกว่ากรรมเทพอะที่เขา เอาไว้จริงอะ <laughs> มันก็จะพุ่งนะคะ พุ่งแล้วก็จะรู้สึกเลยว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีใจให้กันและกันเนี่ยอาจจะมีให้กันมานานแล้วก็เป็นไปได้เช่นกันนะ มันเป็นหนึ่งเดียวมันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่า ได้รับความสำเร็จอะแค่คุณต้องกล้าที่จะเปิดใจ มันเป็นความรักที่มีคุณค่ามหาศาลเลยนะ อย่ามองข้ามไปนะเพื่อนๆชาวธาตุลม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิด Romance Angel ให้คุณค่ะไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุลมบ้าง ต้องเปิดใจนะ ถ้าไม่กล้าก็จะเป็นโสดไปแบบนี้แหละ อันนี้หมายความว่าคุณได้เจอคู่ของคุณแล้วล่ะ แต่ว่ามันแค่ไม่แน่ใจแค่นั้นเอง อ่ะคุณลองดูนะคะ เขาคนนี้ของคุณเนี่ย อาจจะเป็น คู่รักกันมาตั้งแต่อดีตชาติก็เป็นไปได้นะ reconciliation การมาเจอกันเนี่ยบางทีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญหรอกทำไมคุณถึงได้มาอยู่ในตำแหน่งนี้ทำไมต้องมาทำหน้าที่นี้ แล้วทำไมเขาจะต้องเป็นหัวหน้าคุณ หรือคุณทำไมจะต้องเป็นหัวหน้าเขา แล้วทำไมเขาต้องมาอยู่ในตำแหน่งนี้ ทุกอย่างมันมีเหตุผลหมดจริงๆ เพราะคุณกับเขาจะได้ใกล้ชิดกันนั่นเองนะ อ่ะมาถึงตรงนี้แล้วใครฟังมาถึงตรงนี้บ้าง จงเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในความคิดของตัวเอง จงเชื่อมั่นและศรัทธานะคะ ว่าถ้าคุณมีความเชื่อว่าเขาคนนี้เนี่ย มันต้องเป็นอะไรที่พิเศษแน่ๆ ขอให้คุณเชื่อมั่นในความคิดของคุณนะ เห็นไหมคะ <laughs> ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเลย เขาบอกว่า ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเลยเขาบอกว่า heart to heart conversation จริงๆ เปิดใจเลย เปิดใจคุยกันเลยค่ะ เปิดใจเลย ถ้าไม่เปิดใจเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง คุณคิดยังไง คุยกันแบบตรงไปตรงมาอย่างซื่อสัตย์จริงๆนะคะ แล้วไพ่ใบนี้ออกมาบอกว่า นี่คือรักที่ดีที่สุดสำหรับคุณ เป็นรักที่ปลอดภัยสำหรับคุณแล้ว ถ้าคุณเปิดใจกันนะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะยิ่งแนบแน่น แน่นแฟ้นและพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นไปกว่านี้อีกนะคะ เพื่อนๆชาวธาตุลม คุณจะได้สละโสดอย่างแน่นอนค่ะ